สวัสดีเช้าวันฝนตกนะคะ ลุงคริสกับโซดาจะไปเดินเหรอ
เออ
ไปเดินหรือว่าจะไปบัว
บัวรีสอร์ท
ฮะ
บัวรีสอร์ท
เอ้ามันฝนตกอ่ะ
ไม่มีฝนตกมีฝน
ไม่มีฝนตกแต่มีฝนถ้ายังไง วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าตกแบบลินๆนะคะ ไม่ได้ตกแบบหนักๆนะคะ จะไปเหรอ มันฝน นะคะนะคะลุงคริสบอกชอบมาพูดเลียนแบบนะคะอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่เนี่ยนะคะมันตกนะลุงคริสแล้วไม่กลัวเปียกเหรอกว่าจะเดินรอบบัวรีสอร์ท
กลัวเปียก but I like it.
ลุงคริสบอกกลัวเปียกแต่ชอบ โอ้โหย สรุปจะไปจริงๆใช่ไหม
Yeah.
เขาชอบไปเดินค่ะบัวรีสอร์ทมันเหมือนเป็น มันเป็นแบบว่ารีสอร์ทแต่มันมีเหมือนเป็นพื้นที่เหมือนเป็นป่าเป็นอะไรแบบว่าใหญ่นะคะ ลุงคริสกับโซดาจะชอบมาก เขาจะเจอคนเอาหมาไปเดินแถวนั้นจะเยอะ ป้าเหมือนเคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะไปกัน แต่ป้าเพชซี่จะไม่ค่อยชอบนะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้ยุงจะเยอะ ยุงลายอ่ะจะเยอะมาก แต่ลุงคริสกับโซดาเขาชอบไป จ็อกกิ้งกันนะคะ ก็เขาจะชอบไปจ็อกกิ้งกันอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เช้านี้นะคะ วันฝนตกลุงคริสก็ไม่เดินในหมู่บ้านนะคะ จะไปเดินตรงนั้นมันไม่มีคนค่ะ มันเหมือนเป็นป่าใช่ไหม มัน look like jungle เหรอ
บอกไม่มีคนไม่มี dogs. Really nice.
เขาบอกไม่มีคนไม่มี dog โซดาก็เหมือนเดิมนะคะ เตรียมตัว go with ป๊าป๊า เขาจะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันเหมือนรถประจำเขาเห็นไหมที่หัวหินอะตอนที่เขาเอารถมาคืนนะคะ เขาจะดีใจมากเขาจะวิ่งรอบเลยอะออกหน้าออกตาเลย แล้วจะกลับมาประมาณกี่โมงอะลุงคริส
ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง บอกลุงก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเมื่อคืนโซดากินอาหารเยอะมาก กินหมดเลยนะคะ เราต้องทำให้เขาใหม่เลยอะเหมือนกับเออแปลกมาบ้านหลังนี้ You think about this house ไหม Make soda come back have it
No, I think she's just healthy again.
คิดบอกสุขภาพโซดาอาจจะดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ที่บ้านนะคะ แต่ป้าคิดว่าน่าจะเป็นที่บ้านที่นี่เขาคุ้นเคยไงเขาอยู่มาตั้ง6 ปีอะค่ะ อยู่มา6 ปี เรามาอยู่เชียงใหม่ เราจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง2 ปี แล้วเราก็มาอยู่บ้านหลังนี้จะ6 ปีแล้วนะคะ5 ปีกว่า โซดาออกจากหัวหินมาตอนนั้นโซดาเพิ่งจะอายุ กี่ปีนะ เข้ามาหาเรา2 เดือน ประมาณปีครึ่งอะปี7 เดือนค่ะ เราย้ายมา จนตอนนี้เขา7 ปี7 ปีแล้วอะ ใช่ไหม7-8 ปีแล้วอะ8 ปีแล้วปีเนี้ย เอากุญแจมาได้จะไขให้
ฮะ
อ๋อไขเอง ต้นหม่อนงามมาก เดี๋ยวรอดูนะคะว่าบริษัทเขาจะคิดเรายังไงนะคะ เดี๋ยวป้าให้เขาน่าจะโทรบอกวันนี้แหละ โอเค enjoy เดี๋ยวปิดประตูให้ หลบลุงกัน Enjoy สดา <laughs> Enjoy กับพ่อเลย วิ่งมาราธอนเลยนะลูกนะ จะได้ไปส่งไปโอลิมปิก เห็นเขาว่าปีหน้านี้น่าจะมีโอลิมปิกหรือปีนี้แหละ Driving safe yes ไปแล้วค่ะ ป้าก็ปิดประตูก่อน ฝนตกนี่หญ้าก็เขียวดีจังเลยอะ